นี่ครับพระเจ้าทิพย์ช้างนะครับ เจ้าเมือง ลำปางนะครับ สมัยนั้นนะครับ มีประวัติอันยาวนานนะครับ ต้องไปศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ สงสัยไหมครับว่า อนุสาวรีย์แต่ละที่ทำไมต้องมีไก่นะครับ ครับ เจ้าเมืองสมัยนั้นหรือไม่ ผู้คนในสมัยนั้นหรือเป็นนักรบสมัยนั้นนะครับว่างจากการ ทำศึกแล้วก็จะ นี่นะครับ เล่นไก่ตีไก่ ก็ทำเล่นไก่ชนนะครับ ด้วยความเพลิดเพลินนะครับ นี่ครับ พระเจ้าทิพย์ช้างหรือหนานทิพย์ช้าง ในสมัยนั้นนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ ประวัติศาสตร์อันยาวนานครับ ต้องไปอ่านดูนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปนั่งรถม้ากันนะครับ ไป นะครับเรารีวิวให้ดูนะครับว่า เกาะคามีอะไรน่า เที่ยวครับ200 300ไม่แพงครับถูกเอง ผมว่าถือว่าถูกแล้วครับ เพราะว่าหายากแล้วเราไม่ ที่อื่นมันจะไม่มีนะครับ ที่นี่มีที่เกาะคาที่เดียวนะครับ นั่งได้3 คนนั่งเที่ยวครับ ต่อเที่ยวครับ200หรือ300เมื่อกี้จำไม่ผิดนะครับ จำไม่ได้ <laughs> ลืมครับลืม เป็นคนขี้ลืมนะครับ โอ้นั่นครับแม่บ้านอยู่ข้างบนโน่น <laughs> โอ้เขาเดินไปไวมาก เรามัวแต่ถ่ายคลิปอยู่ นะครับ เกาะคา คาวบอยครับพวกคาวบอยมากันครับ นี่ครับ นี่ครับไม่น่าแพงเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ปีนั่งต่อเที่ยว กี่บาทครับ
รอบละ200ครับ
รอบละ200นั่งได้กี่คนครับ
3 คนต่อคันครับ
อ๋อ3 คนต่อคันนะ
ถ้ามีเด็กก็ได้4
อ๋อครับ เดี๋ยวลงมาครับ ขอบคุณครับข้อมูลครับ นี่ครับมานั่งกันได้นะครับ ราคาประมาณนี้ถือว่าไม่แพงนะครับ นานๆ ครับ นี่แตงไทยครับชื่อแตงไทยโอ้มีชื่อด้วย <laughs> ครับผม แตงไทยมาซิ่ง นี่ครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ นานๆได้มาสัมผัสทุกทีนะครับ ลองดูนะครับนี่มานี่มีชื่อก็นี่ป่ะ
นี่ก็น้ำหวานน้ำหวาน
นี่น้ำหวานนะครับ
น้ำหวานน้ำหวาน
นี่ชื่อ นี่น้ำหวานนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งคันนี้ไปนะครับ นี่ม้าตัวนี้ชื่อน้ำหวาน นี่ครับ ครับเที่ยวละ200ครับ อันนี้ เพราะว่า
ไปไหมครับไปลำปางนั่งรถมาครับ
มันจะมี เที่ยวพิเศษแล้วก็ธรรมดานะครับแต่วันนี้คนจะเยอะหน่อยนะครับ พอคนเยอะแล้วก็เราจะไม่วิ่งรอบพิเศษนะครับ วิ่งรอบพิเศษจะเข้าในหมู่บ้านนู่นนะครับเขาบอกนะ จะไกล แต่ว่าถ้าเป็นรอบธรรมดานี่ก็จะ อยู่ที่ รอบพระธาตุนี่นะครับ นี่ครับคาวบอยเยอะครับ <laughs> พี่ๆคาวบอยเขาก็อยู่ที่นี่รอเรานะครับ ครับ โอ้มี20คันนะครับพี่คาวบอยท่านก็บอกไว้ว่า มี20คันนะครับเป็นรถม้าครับ มีจอดถ่ายรูปให้ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไม่ถ่ายธรรมดาครับเดี๋ยวเราไป นั่งเลยนะครับเรานั่ง รถม้าไปนะครับ เดี๋ยวจะนั่งรถม้าไป ไปไหนแล้วแม่บ้าน เดี๋ยว ครับอ๋อครับผมเนี่ยพี่สิงห์นะครับเนี่ย เป็นคนบ้านเฮานี่นะครับ <laughs> ครับผม ครับเดี๋ยว
แม่ละออนไปทางใดน่ะ
ไปซื้อน้ำไปก่อนครับซึ่งได้ล่ะ
นั่งพูดมาใช่ครับพ่อ เตียวเข่าอ่ะ
ไม่ใช่ครับ นะครับนั่งได้3คนนะครับ4คนก็นั่งได้นะครับตัวเล็กๆเด็กนะครับ นั่งได้นะครับ เอาถ่ายได้ครับเดินถ่ายเลยก่อนนะครับ เดินถ่ายก่อนเลยครับ
เหมือนนั่งหน้านะครับ
อะไรครับ นี่ครับ
ไม่เป็นไรครับมันแมงวันเกาะ
นี่ของพี่สิงห์นะครับเนาะ
ไอ้สิงห์ไอ้สิงห์ไอ้สิงห์พิจิตร
ไอ้สิงห์ อ๋อไอ้สิงห์พิจิตรเนี่ย
อยู่พิจิตรครับ
โอ้ครับ
คนชลวัน
เป็นคนทุกที่ที่ไหนที่ไหนก็เป็นคน
ครับ ครับผมเหมือนกันครับ ยังกับผมนะครับ นี่
ได้หมดเลยได้
นี่ครับ
มาไปทั้งคน
น้ำหวานนะครับนี่น้ำหวานไปแล้วครับเนี่ยน้ำหวาน ที่น้ำหวานนะครับไปแล้วครอบครัวครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วน้องน้ำหวาน ครับนี่คิวต่อไป อันนี้ชื่ออย่างครับพ่อเนี่ย โจอี้นะครับโอ้นี่ชื่อโจอี้ครับ ชื่อพ่อเลย นี่โจอี้ นะครับขึ้นฟรีครับนั่งฟรีขึ้นฟรีแต่ลงต้องจ่ายตังค์ครับ <laughs> โจอี้ครับ ตามคิว ไปขึ้นเลย
ฮะ
ขึ้นเลย
เอาไม่ได้นั่งคันนู้นเหรอ
ขึ้นตามคิว เอาเข้าคิว
คันนู้นทำไมไม่นั่งอ่ะ
อันตามคิวบอกว่าโอ้ย
อ๋อได้ยินว่าอันนี้ชื่อตังคิว
โจอี้ไปขึ้นคันนี้ ไป ไปขึ้นเลย
มาด้วยกันนะคะ
ครับ กันไดครับ
คันไหนคะ
กันไหน กันที่สามไปกันที่สาม ไปครับเดี๋ยวผมรีวิวไป เนี่ย
รอบธรรมดารอบพิเศษ
วันนี้เขาบอกวิ่งมาใจกล้าพี่วิ่งก็
วันนี้ไปไหมคะรอบพิเศษ
วิ่งไหมไปรอบพิเศษไป เดี๋ยวเราไปรอบพิเศษกันนะครับ โอ้ได้ครับได้ครับได้ โอเคครับผมได้ครับเดินไปนู่นเลยครับเดินไปนู่นเลย อ๋อโอเคครับ โอ้เมื่อกี้เราไปสอบถามพี่เขาว่ารอบพิเศษเขาจะไม่วิ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้คนเยอะ แต่ว่า มีพี่คนหนึ่งเขาบอกเขาวิ่งได้นะครับเขาวิ่งให้ได้นะครับ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนม้า
แต่เปลี่ยนคันเปลี่ยนรถม้านะครับ เดี๋ยวเรา
หมอเมื่อกี้ 685หมดแล้วเจ้าเนี้ยมีคนมาคว้านซื้อ
จะไปนั่ง เดี๋ยวเราจะไป นั่งกันนะครับ
ยี่ข้าวโพดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวค่อยซื้อกินก็ได้
กินไปด้วย
โอเคมาไป ไปดิ เอาดิ
นี่เขาข้ามมาแล้วมัน
มาแล้วครับนี่คันนี้เราเดี๋ยวเราขึ้นไปคันนี้นะครับ ไปขึ้นเลย ขึ้น เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น อ๋อจะเข้าคิว นะครับ ครับ ไป เดี๋ยวเราไปขึ้นกัน โอเค ไปแล้วครับ
แวะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
โอ้
แล้วเหรอ แล้วคุณไม่นั่ง ไม่นั่งอย่างนั้นหรอกูเห็นบางคน
ถือหน่อยนะถือหน่อย
มานั่งอย่างนี้ ไม่หมายถึงว่านั่งกับคน ใช่ไหม
ไป
อร่อยมากเลยน้ำชา
เรามานั่งรถม้ากันนะครับนี่ฮะโอ้ยมันใกล้เกินไป นะครับ ดูคนนั่งรถม้านะครับ ไปแล้วครับ
เย้ได้นั่งรถม้าแล้ว
สารถีท่านบอกว่าเป็นรอบพิเศษนะครับ ดูรอบพิเศษจะไปทางในหมู่บ้านนู้นนะครับ
ก็ได้ว่ายน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
โอเคนะครับ ไปแล้วครับอย่างนั่งกับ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 นะฮะ มือวันนี้ นี่ฮะดูว่า คุณ
ไม่ทำตัว
มองกล้องดิกล้องก็ไม่มองก็โถ ไปถ่ายก็ไม่มอง
อันนี้ น้ำสับปะรด อร่อยมากเลยค่ะเอาปั่นสดๆค่ะหน้าพระธาตุ30 บาทถูกมากเลย
นู่นแล้วครับ มา ของเรา
อันนี้ชื่ออะไรอะหมาก็ไม่ได้คุยนะ อ๋อตัวนี้น่าจะแข็งแรงกว่าเขาป่ะ
ประสบการณ์เยอะ นะ เข้าไปหมู่บ้านแล้ว
มี2,000 กว่าหลังคาเรือนเหรอ โอ้ยมีรถม้าด้วยอ่ะ
นี่ครับมีคอกม้าครับนี่เป็นคอกม้าครับ เราเลี้ยงม้ากันครับ
ฮ่าทักทายกันด้วย
มีทักทายนะครับ
อุ้ยเลี้ยงม้าตั้งหลายบ้านอ่ะ
นี่ครับเป็นอาชีพนะครับ ทำมาค้าขายโดยสุจริตโอ้มีไฟด้วยครับนี่เพื่อน
<laughs> ยิ้มด้วย
ตกใจ โอ้ นะครับ
อืมเสียงม้า
นี่ รอบหมู่บ้านนะครับ
เสียงเสือหมู
เรานั่งชมรอบหมู่บ้านนะ
ทางโน้นเป็นภูเขา
รถม้า
เยอะเนาะ
มานี่ชื่ออย่างครับแม่ปี้
ตัวเล็กครับ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กมาก
อ๋อชื่อตัวเล็กนะครับ
ทำไมต้องเป็นตัวนี้ด้วยคะเวลามาในหมู่บ้านอ่ะ
อันนี้
ไม่เอาตามคิวครับ
อ๋อ
นี่ตัวเล็กนะครับชื่อม้าครับ นี่มาแล้วครับ
ปุยฝ้ายไอ้แตงไทย
แตงไทยนะครับตัวนี้ชื่อแตงไทย ครับเมื่อกี้เรานั่งคันนี้มานะครับเนี่ย300เองนะครับในรอบหมู่บ้าน ไม่แพงนะครับ ต่อเที่ยวนะครับ
รอบธรรมดา200
รอบธรรมดาวิ่งในรอบพระธาตุนี่ก็แค่200เองนะครับถือว่าไม่แพง
โอ้ยอย่างนั้นเข้าหมู่บ้านดีกว่า
ไม่แพงครับไม่แพง ครับ ก็ใครผ่านมาทางนี้นะครับทางอำเภอเกาะคานะครับสามารถมานั่งได้นะครับ ช่วยกันส่งเสริมนะครับส่งเสริมเพราะว่ามี ประเทศไทยเราก็มีอยู่ที่เดียวนะครับที่อื่นไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าทางที่นี่ท่านยังเขายังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ ดีแล้วครับช่วยกันครับช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็จะเป็นคู่เมืองลำปางไปแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อื่นต่อแล้วครับป้าโอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ